อ่าเพราะฉะนั้นในส่วนถัดไปที่อยากจะให้ดูก็คือเรื่องของการทำข้อมูลให้เป็นตารางนะครับทำข้อมูลให้เป็นตาราง วิธีการก็คือให้เราทำการสร้างแถบคลุมข้อมูลตารางของเราทั้งหมดเนี่ยที่ต้องการจะเปลี่ยนข้อมูลนี้ให้อยู่ในรูปแบบของตารางที่เป็นรูปแบบมาตรฐานสากลนะครับแล้วมันสามารถที่จะทำการจัดการในส่วนอื่นเพิ่มเติมต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับ พอเราทำการสร้างแถบคลุมเสร็จปุ๊บนะครับในการที่จะทำการเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ให้เป็นตารางนะครับจริงๆจริงๆตรงนี้เนี่ยเอ๊ะเราก็มองว่าเราก็ใส่ในตาราง Excel มันก็คือตารางนะครับแต่ตัว Excel เนี่ยมันจะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งคือมันจะมองว่าเราสามารถที่จะทำตรงเนี้ยเป็นตารางข้อมูลเพื่อที่จะทำการจัดการส่วนที่เกี่ยวข้องอื่นๆต่อไปเนี่ยได้ง่ายขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็มาทำการสร้างแถบนะครับสร้างแถบคลุมคืออันนี้นะครับถ้าหากว่าตารางข้อมูลของเราอ่ามันไม่มีช่องไฟไม่มีช่องว่างเนี่ยวิธีการเลือกทั้งตารางง่ายๆคือเลื่อน Active Cell มาในพื้นที่ของตารางนั้นแล้วกด Ctrl A นะครับกด Ctrl A ตรงนี้เนี่ยพอเรากด Ctrl A ปุ๊บนะครับมันจะทำการคุมพื้นที่ทั้งหมดที่อยู่ติดกันนะครับนะครับเลือกบริเวณข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ติดกันแต่เนื่องจากว่าตารางข้อมูลของเราเนี่ยมันมีการแยกส่วนด้วยนะครับมันก็เลยอาจจะใช้ Ctrl A ตัวนี้ไม่ได้นะครับอ่าก็อาจใช้วิธีการลากคุมไปเองก่อนเลยอ่าพอลากคุมเสร็จปุ๊บอ่าการที่จะทำให้ข้อมูลของเราเป็นตารางนะครับมันสามารถเลือกได้สองที่นะครับที่หนึ่งนะครับก็คืออ่ามาที่เมนู insert นะครับมาที่เมนู insert หรือแทรกนะครับแล้วเลือก table นะครับอ่าแทรกเลือก table นะครับจากนั้นเขาก็ทำการให้เรา confirm อีกครั้งหนึ่งว่าไอ้ช่วงที่เราต้องการจะทำให้เป็นตารางเนี่ยคือช่วงที่เราเลือกนี้หรือไม่เราสามารถทำการปรับเปลี่ยนได้ ตรงนี้โอเคนะครับบริเวณด้านล่างของตัว option นี้นะครับมันจะมีบอกว่า my table has headers นะครับตารางของเรามีหัวตารางด้วยใช่หรือไม่นะครับถ้าเรามีหัวตารางอยู่แล้วก็ติ๊กว่า my table คือตารางของฉันเนี่ยมีหัวตารางอยู่นะครับอันนี้แบบที่หนึ่งนะครับถ้าเสร็จปุ๊บเราตอบโอเคก็จบเลยอ่าแต่ถ้าเราเลือกแบบที่สองอีกแบบหนึ่งผมโชว์ก่อนนะครับอันนี้ผม cancel ไป อ่าแบบที่สองนะครับ เราสามารถเลือกได้โดยการมาที่ เมนู Home เหมือนเดิมนะครับสมมติเราไม่ได้ไปที่ Insert ที่เมนู Home เนี่ย หลังจากเราทำการสร้างแถบคลุมเสร็จปุ๊บ นะครับ มันจะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งคือ Format as Table นะครับทำ ปรับรูปแบบให้เป็นตาราง ก็คือจริงๆก็เรียกเรียกใช้เมนูเดียวกันแหละ แต่ว่าตรงนี้มันเหมือนกับว่าเมนูนี้ มีคนใช้งานเยอะนะครับ เขาก็เลยมาปรับให้มันเป็นอยู่ที่ตรงหน้าแรกนะครับทำเสร็จปุ๊บก็สร้างให้เป็นตาราง คลิกนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเลือกรูปแบบเลยว่า เราจะเอารูปแบบแบบไหน อย่างเช่นผมเลือกนะครับเอารูปแบบ นะครับสักรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมันสามารถทำการเปลี่ยนภายหลังได้ จากนั้นก็กลับมาสู่หน้าต่างเดิมนะครับ ก็คือ create table เหมือนเดิมนะครับ เราก็บอกว่าโอเค ตารางของเรามีหัวตาราง นะครับ ตอบตกลง ปึ๊บ เรียบร้อย นั้นตอนนี้นะครับ ข้อมูลของเราก็ถูกแพ็คเป็นตารางข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็พบว่าไอ้ตัวตารางข้อมูลตรงนี้นะครับ มันก็ใส่ฟิลเตอร์มาให้โดยอัตโนมัติ เรียบร้อย แล้วก็แต่ปัญหาหนึ่งก็คือไอ้ตัว ตัวคอลัมน์ว่างเนี่ยนะครับ มันจะทำการใส่ชื่อคอลัมน์เพิ่มเติมไปให้ นะครับอ่าซึ่งหัวคอลัมน์เนี่ยนะครับ มันจำเป็นจะต้องมีชื่อ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นค่าว่างไม่ได้ เพราะมันก็ทำการใส่ค่าให้โดยอัตโนมัติ อันนี้เราก็อาจจะไปแก้ไขชื่อหรือไปลบนะครับ แต่ลบนี่ลบไม่ได้นะครับ ก็คืออย่างน้อยมันต้องมี อ่า ก็ถ้าไม่อยากให้เห็นนะครับ เราก็อาจจะสร้างแถบปุ๊บเคาะ space bar สักทีหนึ่ง นะครับเคาะ space bar สักทีหนึ่งปุ๊บ มันก็กลายเป็นช่องว่างนะครับ ส่วนหัวนี่คือช่องว่าง นะครับ ตอนปริ้นก็จะไม่ไม่โชว์อ่าก็ปรับ ลดขนาด อ่า แล้วสังเกตนิดนึงนะครับว่าเมื่อเราทำการเซตตารางหรือสร้างตารางตรงนี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับไอ้ตัวตารางของเราเนี่ยมันก็จะมีเส้นกรอบล้อมรอบคุมบริเวณด้านบนนะครับ ขวาล่างสุดนะครับ มันจะมี จุดเล็กๆ อยู่จุดหนึ่งนะครับ เมื่อเราเลื่อนเมาส์ไปชี้ตรงจุดเล็กๆเนี่ย นะครับ มันก็จะมีลักษณะของ สัญลักษณ์ของเมาส์ก็จะกลายเป็นรูป ลูกศร สองทางนะครับ ซึ่งเราสามารถทำการคลิกค้าง แล้วก็ทำการปรับ นะครับ ขนาดปรับตำแหน่งของตารางใหม่ได้ ว่าแบบถ้าขอบเขตไม่ถูกต้องเราก็ทำการปรับใหม่ แต่ตรงนี้นะครับขอบเขตเราถูกต้องเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือการปรับรูปแบบ นะครับ อ่าซึ่งเมื่อเราทำการเปลี่ยนข้อมูลของเราให้เป็นตารางเสร็จปุ๊บ อย่างที่บอกคือข้อดีเนี่ยเราสามารถทำการ ปรับเปลี่ยนรูปแบบของตารางโดยการเลือกนะครับ เปลี่ยนรูปแบบ ตาม template ที่เขาสร้างไว้เนี่ย อ่าซึ่งก็จะเป็นรูปแบบที่เป็น รูปแบบค่อนข้างสากลนะครับ อ่าก็ค่อนข้างจะดูดีว่าเอ๊ะเขามีการวิจัยออกแบบแล้วว่า pattern พวกเนี้ยมันดูแล้วมันโอเคอะไรประมาณเนี้ย นะครับถ้าเรามาออกแบบสีสันเองบางทีมันอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ อ่าแต่ว่าพอเสร็จปุ๊บเราจะมาแก้ไขเพิ่มเติมทีหลังก็ได้ครับอย่างเช่นจะใส่เส้น เปลี่ยนสีเพิ่มเติมก็ทำทำได้นะครับอ่าผมเอารูปแบบที่เป็นรูปแบบมาตรฐานของเขาแล้วกันสักรูปแบบหนึ่ง อ่าเรียบร้อย อ่าก็ย้ายไปทิ้งว่าไอ้ตรงลูกศรชี้ลงเนี่ยอันนี้จะไม่มีผลกับการ อ่า พิมพ์ข้อความตอนตอนเราสั่งปริ้นนะครับอันนี้คือมันจะเป็นส่วนเพียงแค่ไอ้ตรงฟิลเตอร์ที่จะใช้ในการ กรองข้อมูลนะครับอย่างเช่นเอ๊ะใครได้ใครบ้างที่ได้ A ก็มาคลิกลูกศรลง เลือกคนที่ได้ A อันนี้จากครั้งที่แล้ว เสร็จปุ๊บโอเค โชว์ A เรียบร้อยแล้ว นะครับดูเสร็จปุ๊บนะครับก็ เคลียร์นะครับเคลียร์ฟิลเตอร์กลับมาเหมือนเดิม ข้อดีของการแทรกตารางอีกอันหนึ่งนะครับก็คือสมมติว่าถ้าเราใส่ตารางเสร็จปุ๊บนะครับ เรามีข้อมูลคนใหม่เข้ามานะครับผมมีข้อมูลนักเรียนคนใหม่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เสร็จปุ๊บกดแท็บ นะครับสังเกตว่าพอเราพิมพ์คนใหม่ต่อท้ายจากตารางปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวตารางมันจะทำการขยายให้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วสูตรที่เราเคยใส่เอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะทำการเติมเต็มสูตรให้โดยอัตโนมัตินะครับผมก็ใส่เข้าไป เด็กชาย เสร็จปุ๊บกดแท็บนะครับเลื่อนไปทางเลื่อนไปทางขวา <coughs> มีอะไรอีกสมหวัง สมใจอะไรก็ว่าไป เราก็ทำการใส่คะแนนได้เลยนะครับ สิบแปด ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเกรดก็ขึ้นมาเรียบร้อยก็คือใส่เฉพาะในส่วนของคะแนน นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือ เราอาจจะเขียนแค่บรรทัดเดียวนะครับแล้วก็ใส่สูตรให้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็ทำเป็นตาราง แล้วคนถัดไปก็เพียงแค่มากรอกข้อมูล นะครับกรอกคะแนนเข้าไปปุ๊บคะแนนส่วนอื่นนะมันก็ทำการเติมเต็มให้เรียบร้อย